สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ วันนี้เรามาเปิดไพ่อัปเดตภาพรวมความรักของคุณนะคะ คนที่ทราบเวลาเกิดชัดเจน เช็คลัคนาแล้วอยู่สิงห์สามารถรับชมได้เลยค่ะ คนที่ไม่ทราบเวลาเกิดชัดเจนนะคะ ใช้วันเดือนปีเกิดดูตามราศีได้ ผู้ที่มีดาวศุกร์ดาวจันทร์สถิตอยู่ที่ลัคนาราศีสิงห์ก็สามารถชมได้เช่นกัน โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ภาพรวมความรักต่อจากนี้ของชาวลัคนาราศีสิงห์ ชาวสิงห์จะเป็นยังไงคะในช่วงนี้ภาพรวมความรักของคุณ Higher Power พลังงานความรักที่สูงส่ง เรื่องราวที่ไม่มีวันจบ Never Ending Story ไพ่หมายเลขสี่และหมายเลขสามสิบเจ็ด หมายเลขเก้า เกาะมหาสมบัติ Treasure Island ไพ่ใต้สำรับค่ะ ไพ่หมายเลขยี่สิบหก Happy Happy พลังงานในไพ่เป็นฝ่ายหญิงนะคะ Happy Happy เนี่ยนะนะ โอเคค่ะนะคะ โอ้ ใต้ของใต้สำรับนะ Between World ระหว่างโลก มีการเปลี่ยนแปลงสู่ตัวตนระดับสูงแน่นอน แน่ๆนะ ชาวสิงห์ เรามาดูกันนะคะว่าสถานการณ์อะไรที่จะเกิดขึ้นหรือกำลังจะเกิดในเร็วๆนี้ ของชาวสิงห์ภาพรวมความรักของคุณค่ะ โอ้โอ้ เมื่อกี้แอบเห็นไพ่ที่จะหงายออกมาเป็น New Beginning นะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน Chaser พลังงานการไล่ล่านะ ชาวสิงห์กำลังจะไปไล่ล่าใครหรือกำลังจะมีคนมาไล่ล่าชาวสิงห์หรือเปล่านะคะ โอ้ มาพร้อมกันเลย ดูสิคะ ไพ่มีเป็นร้อยใบเลยนะในสำรับนี้นะคะ ออกมา Chaser และ Runner พลังงานคนที่เคยวิ่งหนีจะถูกวิ่งไล่ พลังงานคนที่เคยวิ่งไล่ตามนะ อาจจะเป็นพลังงานที่กำลังจะถูกไล่ล่าแทนนะคะ สลับกันแล้วนะ พลังงานเนี่ย พลังงานกลายเป็น reflection นะคะ นะคะ Key on the ring ความรักที่ไม่ธรรมดา หรือสถานการณ์ของคนที่เคยมีตัวเลือกมีทางเลือกมากมายนะคะ พลังงานที่กำลังจะถูกไล่ล่าอาจจะเปลี่ยน เปลี่ยนไปเป็นว่ามี choice มีตัวเลือก แล้วคนที่เคยมี choice มีตัวเลือกแล้ววิ่งหนี กลับกลายเป็นพลังงานของคนที่กำลังจะมาวิ่งตามนะ สถานการณ์ของเขาอาจจะเปลี่ยนไปนะคะ Phoenix New Phase การเริ่มต้นใหม่ และโอ้ มาจริงๆ Coffin มาจริงๆ New Beginning ค่ะ นะ ชาวสิงห์ ใต้สำรับค่ะ Passion ความหลงไหล เคมีที่บ้าคลั่ง ความสนุกสนานที่เท่าเทียมกัน และความสนใจที่ร้อนแรงและปรารถนา ชาวสิงห์มีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะ อาจจะเป็นคนรักของคุณนะ ถ้าแต่ก่อนนะคะ เขาเคยมีตัวเลือก มีทางเลือกนะ แล้วไม่ได้สนใจคุณ ให้คุณวิ่งตามเขาจนคุณเหน็ดเหนื่อยนะคะ มาถึงวันนี้แล้วเนี่ย มีเกณฑ์มากเลยนะ ที่ชาวสิงห์จะมีบททดสอบในเรื่องของ ผู้คนอื่นๆที่ต้องการเข้ามาแทรกแซงในความสัมพันธ์หรือจักรวาลกำลังให้บทเรียนกับความรักของชาวสิงห์ให้ได้รู้ว่าที่ผ่านมาคุณรู้สึกอย่างไรแบบนั้นนะคะนะคะ เป็นพลังงานของการ reflection การสะท้อนกลับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ จากไพ่สองสำรับที่เปิดมาเนี่ย แค่ดูผิวเผินก็บันเทิงแล้วนะคะ เรามาดูกัน ภาพรวมความรักของชาวสิงห์ โอ้ แล้วไพ่ชาวสิงห์ก็หงายขึ้นมานะคะเนี่ย อะไรเนี่ย Ten of Swords แล้วก็ไพ่ของชาวสิงห์เอง เจ็บปวดขั้นสุดแล้วนี่ หรือกำลังจะเจ็บ หรือเจ็บอยู่แล้ว เอาล่ะ บทเรียนสุดท้ายมาแล้วนะคะ Last lesson Ten of Swords เจ็บกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว การเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้น ภาพรวมความรักชาวสิงห์ค่ะ จะเป็นเช่นไรหลังจากนี้ โอ้ เดี๋ยวนะคะ อะไรเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวนะ อ้าว อยากจะออกมาใช่ไหม นะ Judgment คุณดูนะคะ Judgment เนี่ย ไพ่เกี่ยวกับการตื่นรู้เลยล่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ คนที่ยื่นมือขึ้นมาจากใต้พิภพ กำลังจะได้รับโอกาสอีกครั้งหนึ่งจากโชคชะตา โอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง Show world the real you พิสูจน์ตัวเองให้จักรวาลเห็น แฮงวัน ไพ่ของการรอคอยหรือคนที่ถูกแฮงเอาไว้ ถูกจักรวาลจับแขวนนะคะ แขวนเอาไว้เลยแล้วอะไรอีก มาดูสิ Princess of Wands พลังงานของการ take action ต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะ และ Death ค่ะ ไพ่ของชาวพิจิก เอาล่ะ ชาวสิงห์ ไพ่เปิดตัวมาเนี่ยนะคะ เข้าใจเลยนะ ว่าคุณกำลังจะมีการเกิดใหม่ในร่างเดิมนะคะ Hanged One Judgment และ Death เนี่ย โอเค มาดูกันเลยค่ะ ภาพรวมความรักของชาวสิงห์ค่ะ จะเป็นเช่นไร โอ้ เอาล่ะ พื้นฐานตัวตนนะ เป็นยังไงเอ่ย Prince of Cup พลังงานของการ take action ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชาวสิงห์คุณกำลังจะได้รับการตอบแทนความดีของคุณนะคะ สิ่งที่คุณเคยทำไว้นั่นแหละนะ จะมีคนกำลังเข้ามาสารภาพรักกับคุณ ตามง้อขอโอกาสขอความรักสารภาพรัก คนที่ตระหนักรู้ตื่นรู้ มีความสำนึกผิดปะปนอยู่ด้วยนะคะ โอ้ พลังงานชาวสิงห์ เอาอ่านสลับกันได้นะ เป็น vice versa ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นชาวสิงห์ก็ได้นะ ที่กำลัง reflection น่ะ ถูกจักรวาลทำให้คุณมองเห็นภาพสะท้อนของตัวเองที่ผ่านมาในตอนนี้นะคะ มาดูที่อนาคตอันใกล้จะเป็นเช่นไร ภาพรวมความรักชาวสิงห์ ไพ่ Nine of Wands ในตอนนี้รู้สึกเบื่อหน่ายเต็มที่แล้วนะคะ คนรักของคุณเขารู้สึกเบื่อหน่ายกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ พอตื่นรู้แล้วรู้สึกเบื่อตัวเองที่ผ่านมาฉันใช้ชีวิตมายังไงเนี่ย ถามตัวเองเช่นนั้นนะคะ หากอยู่ไกลกันนะ เพราะไพ่ Nine of Wands เนี่ยคือคนที่ เบื่อกับสถานที่ที่อยู่สถานการณ์ของเขาในปัจจุบันเนี่ยอยากเดินทางอยากโยกย้ายอยากอยากไปให้พ้นๆน่ะเนี่ยจากจุดๆนั้นนะคะ Prince of Wands ก็คือการเดินทางด้วยนะคะ Four of Pentacles มาแล้วนะคะพลังงานของความรักที่แสนหวงห่วงรักที่แสนหวงไม่อยากจะสูญเสียไป คุณมีคนที่เขารักคุณแบบล้นใจแล้วไม่อยากจะสูญเสียคุณ เหมือนพลังงานชีวิตเขาอะเสียอะไรก็ได้นะไม่ยอมเสียคุณนะคะ I have nothing นะไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะถ้าไม่ได้รักคุณก็ไม่มีอะไรจะเสียอีกต่อไปแล้วความหวงแหน Ten of Swords มาค่ะเห็นไหมคะไพ่ที่เราเปิดออกมาตั้งแต่แรกแล้วมาคู่กับไพ่เดทเลยสิ้นสุดความเจ็บปวดวิบากกรรมทางความรักกำลังผ่านพ้นไปชาวสิงห์ Temperance การเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยจริงๆด้วยคุณอยากโยกย้ายคนรักของคุณก็ได้เขาอยากโยกย้ายอยากเปลี่ยนแปลงอยากออกมาจากจุดนั้นน่ะสถานการณ์ของเขาในตอนนี้นะคะกำลังจะมีการสิ้นสุดลงนะผ่านการตื่นรู้แล้วนะคะ ชาวสิงห์คุณเจอกับคู่รักที่เขามาปลุกตื่นจิตวิญญาณคุณให้กลายเป็นคนใหม่ คุณกำลัง awakening เกิดใหม่ในร่างเดิมสิ้นสุดความเจ็บปวด Temperance การเปลี่ยนแปลงตัวตนเปลี่ยนจากฝ่าเท้าเป็นหน้ามือเลย นะคะมีเกณฑ์ได้โยกย้ายที่อยู่ที่อาศัย Strength อ่ะออกมาคู่กันนะไพ่ที่เราแบ่งออกครึ่งเมื่อกี้แล้วสับแล้วนะคะ ออกมา นั่นแหละนะชาวสิงห์ไพ่ของคุณออกมาเป็นไพ่บทสรุป ได้เวลาที่คุณจะกลับบ้านแล้วค่ะ กลับไปสู่ตัวตนภายในของคุณไพ่ชาวสิงห์คุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วกลับไปสู่จุดที่เป็นคุณที่แท้จริงนะ between world เนี่ยนะคะเนี่ยชาวสิงห์ คนรักที่คุณคบคุยอยู่ด้วยเนี่ยแน่นอนเลย higher power happy happy เธอเป็นคนที่ทำให้คุณมีความสุขคุณเป็นคนที่ทำให้เขามีความสุขเอาล่ะคุณคุณเป็นพลังงานเพศไหนมาฟัง จะอ่านเป็น feminine กับ masculine นะคะจะไม่ได้แบ่งแยกเพศสภาพภายนอกว่าเป็นหญิงหรือชายนะคะไม่เกี่ยวกับเพศสภาพนะเกี่ยวกับจิตวิญญาณภายในนะคะ นะพลังงาน feminine นะ คุณทำให้เขาเติบโตมากมายด้วยพลังงาน higher ของคุณพลังงานที่สูงส่งคุณนะลูกรักจักรวาลเลย นะคะทำให้คนคนนี้เปลี่ยนแปลงตัวเองได้เรื่องราวของคุณนั้นวนไปไม่มีวันจบเป็น infinity เห็นไหมเห็นไพ่ชาวสิงห์ข้างบนไหมคะเลขเลขเนี้ยเลขแปดแนวนอนเนี่ย infinity เนี่ย คุณทำให้เขาเปลี่ยนแปลงตัวตนได้ คนคนนี้เป็นคนที่มี มีความมั่งคั่งมีความอุดมสมบูรณ์ ที่ผ่านมา เขาอาจจะทำให้คุณนั้นเจ็บปวดหัวใจสิบดาบที่ผ่านมาอาจจะมีเรื่องทำให้คุณหึงหวงเคยเลิกกันไปหลายครั้งเคยแขวนสถานการณ์เอาไว้ไม่ทำอะไรไม่รู้จะทำอะไรด้วยซ้ำทำไปก็ไม่มีประโยชน์ทำดีแล้วก็ไม่ไม่เปลี่ยนสักทีแบบนั้นก็ได้ นะแต่พลังงานคุณนั้นมีความสุขได้ด้วยตัวเองนะคะ จึงทำให้ คนรักของคุณอ่ะ เขาอยากที่จะมาอยู่ในแนวเดียวกันกับคุณอยากจะเป็นคนที่มีศีลที่เสมอกันกับคุณ นะส่วนมัสคิลีนนะคะ คุณเป็นพลังงานของคนที่ไปเจอ กับคนรักที่เขามีจิตวิญญาณที่สูงส่ง เขาขุดปมภายในคุณออกมาได้ เขาทำให้คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองได้จากรากชะตาเลย นี่คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ได้เปลี่ยนแค่ความคิด แต่จิตวิญญาณคุณถูกปลุกขึ้นมา คุณปลุกให้ตื่นขึ้นมาด้วยพลังงานของเขาอะค่ะ แล้วสิ้นสุดตัวตนเดิมๆ สิ้นสุดแล้วนะ สถานการณ์ของการรอคอย คุณถูก คุณถูกแขวนเอาไว้ ให้อยู่แบบเนี้ย ให้เรียนรู้ไป เรียนรู้ไป จนกว่าคุณจะตื่นรู้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ judgment จนกว่าคุณจะกลับเข้าสู่พลังงานตัวเอง เมื่อนั้นค่ะ ความรักของคุณจะเริ่มต้นขึ้น ที่ผ่านมาคุณอาจจะทำให้เธอมีความกังวลใจ ด้วยความรักที่มีตัวเลือกทางเลือกมากมาย ทางเลือกเยอะนะคะ ด้วยความมั่นใจของราศีสิงห์นะ แต่เมื่อเจอของแท้ rare item นะคะ ไม่มีใครที่มี passion กับคุณ ไม่มีแรงดึงดูดไหนที่จะสามารถดึงดูดราชสีห์ตัวนี้ได้ เท่ากับเธอคนนี้เนี่ย เธอคนนี้เนี่ย นะ โฟนิก คนที่เข้ามาจุดไฟในชีวิตของคุณนะคะ นะ เตรียมตัวเริ่มต้นใหม่ในชีวิตได้เลย แล้วเริ่มต้นใหม่ไม่ใช่การเริ่มต้นแบบที่ เริ่มต้นค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่จะเริ่มต้น ใหม่ในชีวิตในแบบที่คุณเป็นคุณในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด โดยเธอคนเนี้ย นะคะ อ่ะ เรามาดูกัน ไพ่แต่ละใบอยากบอกอะไรชาวสิงห์ค่ะ Judgment Judgment เทวดาป่าวประกาศ การตื่นรู้และ Prince of Pentacles อัศวิน ถือเหรียญ การขอความรัก การมอบของขวัญ การมอบให้ การ offer Queen of Wands เนี่ย พลังงานคนรักคุณนะ นะ เขา เขามีภารกิจที่เข้ามาปลุกตื่นจิตวิญญาณคุณและแน่นอน Queen of Wands เนี่ยเป็น ราชินีถือไม้เท้านะคะ คนที่มีเสน่ห์ คนที่หน้าตาดี นี่เกี่ยวกับการทำงาน ภารกิจของเธอ Judgment ก็คือมาปลุกตื่นจิตวิญญาณคุณให้ ให้ฟื้นลุกขึ้นมาจากหลุมดำอีกครั้งหนึ่ง นะคะ Nine of Cups คุณเจอกับเธอช่วงที่คุณมีความสุขกับชีวิตมากที่สุดเลย ลันล้าเลยแหละนะคะ อาจจะไม่ได้คิดด้วยซ้ำว่าจะเป็นเธอที่เปลี่ยนพลิกชีวิตของคุณได้มากขนาดนี้ในช่วงแรกที่เจอกัน นะ นะคะ Hangman อยากบอกอะไรคะ The Hanged One นี่ไพ่ The Hanged One โอเค เอามา Ace of Wands การเริ่มต้นชีวิตใหม่ ชีวิตคุณเริ่มต้นขึ้นอีกครั้งเมื่อคุณพบเธอ นะคะ เป็นชีวิตที่เป็นชีวิตจริงๆนะคุณเข้าใจถึงการมีอยู่ของชีวิต คุณเข้าใจว่าคุณเกิดมาเพื่ออะไรจริงๆนั่นแหละ ชีวิตเริ่มต้นเมื่อพบกับเธอคนเนี้ย กับคนคนเนี้ย กับเขาคนเนี้ยนะคะ Eight of Cups มาแล้ว รักแท้และการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งของหัวใจที่บริสุทธิ์ หนึ่งไม้เท้าหนึ่งถ้วย รักแท้แค่คุณคนเดียวนะคะ Ten of Wands ค่ะ การทำงานหนัก โอ้ ที่ผ่านมาคุณทำให้เขาหนักใจเหมือนกัน หรือคนรักของคุณนั่นแหละนะคะ เขาทำให้คุณรู้สึกอเนจอนาถใจมากเลย บางครั้งบางทีก็เครียดเหมือนแบกความรู้สึกเอาไว้คนเดียว เหมือนเขายกโลกทั้งใบของเขามาให้คุณถือเอาไว้อะนะคะ เป็นเช่นนั้น แต่สิ่งที่คุณทำเนี่ยแหละ มันทำให้ตัวเขาเข้าใจได้เลยว่าที่ผ่านมาเนี่ย การที่เขามีความรักที่ผ่านมา ทั้งหมดไม่ใช่ความรักเลย ที่แท้แล้วเขาไม่เคยรักใคร หรือเขาอาจจะไม่เคยรับความรักแบบนี้จากใครมาก่อน หนึ่งถ้วยหนึ่งไม้เท้า ความรักครั้งนี้ทำให้เขารู้สึกว่า หากที่ผ่านมาเขาทุ่มเทมากมายเหลือเกินสำหรับคนเดิมๆประสบการณ์เก่าๆ และเขาไม่ได้รับความรักมาสิบดาบ เจ็บปวดมาเรื่อยๆ รวดรวดร้าว จนวันหนึ่งนี่เขามาเจอคุณหนึ่งถ้วยรักแท้ เขารู้เลยว่า เขาทุ่มเทไปผิดคน ผิดบริบทที่ผ่านมาในอดีต ส่วนตัวคุณก็เช่นกัน คุณอาจจะมีความสัมพันธ์มาก่อน ก่อนที่จะมาเจอเขาคนนี้ แต่ไม่มีความสัมพันธ์ไหนเลยที่คุณจะรู้สึกว่าคุณรัก เหมือนจะรักก็ทำเป็นรักๆไปอย่างนั้นน่ะ แต่ก็ไม่ได้รักสุดท้ายแล้วทำไปทำไมอ่ะ ถามตัวเองอย่างนั้นนะคะ ทำไปเหมือนว่ารักนั่นแหละ แต่แต่ไม่ได้รู้สึกแบบนั้นจริงๆ แต่กับเขาคนนี้เมื่อคุณมาเจอเขาเนี่ย คุณทำอะไรให้เขาแบบที่คุณไม่เคยทำแบบนั้นให้ใครมาก่อน แล้วคุณไม่เคยคิดว่าคุณจะทำแบบนี้เพื่อใครด้วย เป็นไปได้ยังไงทั้งคู่ ฝ่ายหนึ่งเคยทุ่มเทมากมาย แต่ไม่ได้รับความรัก เจ็บปวดเสียใจ แต่ก็ยังมีความรักที่ไม่สมหวังอยู่แบบนั้นนะคะ ต่อให้ทุ่มเทไป ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งสมหวังในความรักมานั่นแหละ แต่ที่ทำไปนั้นไม่ได้รักเลย ไม่ได้รู้สึกเลยว่ารักนะ คนหนึ่งขาดแคลน คนหนึ่งล้นเลย กลับมาเจอกันปุ๊บหนึ่งถ้วย เตรียมตัวเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่กับความรักที่จะมีสมดุลกันละกันนะคะ เนี่ยนะ การเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ happy happy นะ Prince of Wands ค่ะ อัศวินไม้เท้า อืม Magician เขาเป็นคนเก่งนะ คนคนนี้นะคะ มีวาทศิลป์ดี พูดเก่ง The Tower จะมีสิ่งที่เปลี่ยนไป หากที่ผ่านมานะ เขาทำให้คุณเหน็ดเหนื่อยแสนสาหัสเลยนะคะ สิบดาบ สิบไม้เท้าเนี่ย คุณพยุงความรู้สึก พยุงความรักอยู่คนเดียวอะนะคะ เหมือนเป็น The แบก แต่หลังจากนี้ไปทุกอย่างจะจบสิ้นลง ได้เวลาแล้วผู้ที่วิ่งตามกำลังจะกลายมาเป็นผู้ที่หันหลังให้แล้ว ฉันจะเป็นตัวของตัวเอง ส่วนผู้ที่เคยวิ่งหนี กลับกลายจะมาเป็นผู้ไล่ล่าซะเอง Nine of Pentacles พลังงานเท่าเทียมกันค่ะ นะ เก้าดาบ อ่า ขออภัยค่ะ เก้าเหรียญ แล้วก็เก้าถ้วย คุณทั้งคู่จะมาเจอกันในวันที่ทั้งคู่นั้นเป็นโสดกันมาทั้งคู่เลย เป็นโสด ไม่มีพันธะอะไรนะคะ ไม่ คือสถานะไม่ ไม่ได้มี commitment อะไรกับใครเนี่ยนะคะ พลังงาน Devil พลังงานของชาวมังกร หลงไหล ลุ่มหลงนะคะ มีความรักให้กันแบบเอาออกจากหัวไม่ได้ ยึดติดอยู่กับคนเนี้ย ทำไมต้องคนนี้ คนนี้พิเศษเหลือเกิน พิเศษกว่าใครๆเลยนะ Death ค่ะ ไพ่ Death อยากบอกอะไร ไพ่ Devil ออกมาก่อน Death เป็นไปได้นะ ถ้าที่ผ่านมาเขาเคยทำให้คุณกังวลใจเกี่ยวกับความเจ้าชู้ของเขานะคะ ถ้ามีในเรื่องนี้ทุกอย่างจะจบลงนะ นี่ยังไงเห็นไหมคะ judgment ออกมาจริงๆด้วย โอ้ มี judgment สองใบนะ ตื่นรู้แล้วตื่นรู้อีกเลยนะคะเนี่ย นะ โอ้ ไพ่ใบนี้ at judgment นะคะ ตื่นรู้ระดับสูงเลย หลายระดับเลย เป็น The Empress ค่ะ ในตอนนี้เขารู้แล้วว่าคุณมีความหมายกับเขามากแค่ไหน ตัวคุณเป็นเพชร เป็นเพชรแท้ที่หายาก เป็นเพชรยอดมงกุฎ เขาเจอคุณแล้ว เนี่ยแหละค่ะ คนที่เป็นพลังงานที่สูงส่ง พลังงาน Higher Power จริงๆนะคุณนะ คนรักของคุณในตอนนี้ค่ะ เขา รู้สึกถึงพละ อำนาจจิตของคุณอะนะคะ สูงส่งมากๆนะ เรามาดูกันค่ะ ไพ่ ไพ่นี้นะ Prince of Cups นะคะ อัศวินถ้วย สามดาบ ที่ผ่านมาเขาเคยเจ็บปวด ที่ผ่านมานะคะ เคยทำให้คุณเจ็บปวด ตัวเขาก็เจ็บปวด ยิ่งทำให้คุณเจ็บเขายิ่งเจ็บกว่า เนี่ย พลังงานสะท้อนกันกลายเป็นเหลือหนึ่งดาบแล้ว ความชัดเจนเกิดขึ้นค่ะ เพราะเมื่อเขาทำให้คุณเจ็บ ตัวเขาเจ็บยิ่งกว่า สุดท้ายถ้าเขายังเป็นเดวิล ก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้น ทำให้คุณเจ็บ ตัวเขาก็ทรมานใจทุกทน ฉะนั้นหนึ่งดาบ การเอาชนะอุปสรรคและความชัดเจน Prince of Pentacles อันนี้ Prince นะคะ มี Prince แล้วก็ Princess นะคะ ความรักที่กำลังจะบังเกิดก่อเกิดขึ้น เรามาดูกันสี่เหรียญ ความหึงหวง ความหวงแหนอยากบอกอะไรค่ะ Moon ไพ่ The Moon พลังงานของการเข้าสู่ช่วง Dark Night of the Soul นะคะ แล้วก็ Nine of Swords นี่ไง ฝันร้ายเครียดคิดมากและนอนไม่หลับ พลังงานของชาวสิงห์ คุณทำให้คนรักของคุณเขาตื่นรู้ระดับสูงเลยสูงเหมือนกับเป็นพลังงานของ Fast Track เลยค่ะ ไม่ใช่ค่อยๆตื่นทีละระดับนะ ตื่นแล้วตื่นอีก แล้วมันเป็นพลังงานของการ Ascension แบบ Fast น่ะ ตื่นรู้อย่างรวดเร็วเลยนะคะ บางคนนะคะ หนึ่งเดือน สองเดือนถึงจะถึงจะข้ามขั้นไปในระดับหนึ่ง แต่บางครั้งภายในเดือนเดียวหรือภายในอาทิตย์หนึ่งเนี่ย คุณทำให้เขาตื่นรู้ สามสี่ ระดับเลยอะนะนะคะ Five of Pentacles การกังวลใจ ความรู้สึกกังวลใจ ความมีปัญหาในเรื่องของการเงินทำให้เครียดคิดมากและนอนไม่หลับนะ สิบดาบอยากบอกอะไรคะ Eight of Wands คุณพูดคุยกันในเรื่องของความเจ็บปวดในเรื่องการใช้ชีวิตเนี่ย คุณปรึกษากันไปถึงขั้นนั้นน่ะนะคะ ในช่วงแรกคุณอาจจะรู้จักการ เอ่อ คุณอาจจะรู้จักกันด้วยการ พูดคุยกันถึงเรื่องปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิต การปรึกษากันนะคะ อาจจะมีการช่วยเหลือการพึ่งพาอาศัยเนาะ สิบดาบนะคะ ความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นแล้วก็การสื่อสารการพูดคุย เหมือนเขาเป็น emotional support ให้กับคุณอะเวลาเขา เวลาเขามีปัญหาอะไร เวลาเขาคุยกับคุณน่ะ เขาจะรู้สึกว่ามันเบาสบาย สบายใจที่จะคุยด้วย Three of Wands คนทางไกลรอคอยการเดินทาง แล้วก็การสื่อสาร คุณรู้ไหมคะว่าคนรักของคุณเนี่ย ในแต่ละวันแต่ละวันผ่านไป เขารอคอยที่จะได้คุยกับคุณ เขาคุยกับใครก็ไม่สบายใจเท่าคุยกับคุณ นะ Seven of Pentacles รอคอยผลผลิตการเก็บเกี่ยว มีเกณฑ์นะคะ ชาวสิงห์ รอคอยในเรื่องของการเงินอยู่ การเงินที่ถูกปิดกั้น ถูกบล็อก ถูกอะไรเนี่ย ที่ทำให้คุณเครียดเนี่ยค่ะ ที่มันคลุมเครือเลือนลาง The Moon เนี่ยนะ Temperance อยากบอกอะไรการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิต Princess of Swords การเอาชนะอุปสรรคและปัญหา Two of Cups มีคนรักเป็นแรงบันดาลใจ คนรักของคุณนี่เขาเป็นเขาเป็นคนที่มีวาทศิลป์ดีนะ Magician เนี่ย แล้วก็ Eight of Wands เนี่ยนะคะ การสื่อสารที่พูดคุยกันและทำให้คุณสบายใจขึ้นได้ขนาดนี้เนี่ย และทำให้คุณมีแรงกำลังใจที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองทำชีวิตให้ดีขึ้นด้วย Two of Cups พลังงานความรักระดับจิตวิญญาณ ดูสินี่ พลังงาน Two of Cups ไพ่ใบนี้นะคะ Love เนี่ยนะ พลังงานเพศฝ่ายชายนะคะ Masculine นี่ สมองไหลแล้ว เนี่ยนะคะ แล้วพลังงานฝ่ายหญิงไหลเหมือนกันแต่ว่าไหลขึ้นนะคะ พลังงานอีโก้นั่นแหละ อัตตาต่างๆเนี่ยไหลออกมาหมดเลย กลายเป็นพลังงานที่เท่าเทียมกัน พลังงานฝ่ายหญิง จากที่เคยคิดมากก็พลังงานปลดปล่อยขึ้นไปเนี่ยส่งพลังงานลบๆขึ้นไปให้จักรวาล กลายเป็นพลังงานของคนที่ balance นะคะ อีกคนนึงล้นแล้วไหลออกมาครึ่งนึง อีกคนนึงเกิน ก็ไหลคืนจักรวาลไปครึ่งนึง กลายเป็นศีลที่เสมอกัน Queen of Cup คุณน่ารัก คุณใจดี คุณเป็นที่รัก คนคนนี้เวลาคุยกับคุณอะก็เหมือนเขาได้รับยาดีอะค่ะแค่คุณให้กำลังใจเขา หรือการที่คุณได้พูดคุยกับเขาเนี่ย หลักๆเลยคือการสื่อสาร ที่ทำให้มีแรงใจ มีแรงบันดาลใจ มีกำลังใจ มีความฮึดสู้ อยากจะสู้กับชีวิต ถึงชีวิตจะสู้กลับก็เถอะ แต่ยังไงเขามีคุณเนี่ย Two of Cup เนี่ย แล้ว Queen of Cup คุณเป็นที่รักนะคะ เรามาดูกันนะว่า Nine of Wands นะคะ เขารู้สึกอยากจะโยกย้าย อยากจะเปลี่ยนแปลง อยากจะเดินทางค่ะ King of Wands เนี่ย การ take action อยากมาเต็มที่แล้ว ถ้าเก็บเสื้อผ้ามาได้มาเลย สี่ไม้เท้าค่ะ ไพ่ของการแต่งงาน fulfillment สี่ไม้เท้า การลงเอยการแต่งงาน สิ่งที่เขาปรารถนากับคุณ คือการมีคุณเป็นเจ้าสาวของเขาเท่านั้น คือสิ่งที่เขาปรารถนา และ Emperor เห็นไหมคะ Empress อยู่ไหนนะ The Empress อยู่นี่นะ Emperor มาแล้วนะคะ ถึงจะตามมาช้าแต่ตามมานะคะแต่ตามนะ แต่ตามมาทันนะนะคะ โอเคละนะ คุณทำให้เขาไปสู่ในจุดที่เขาภาคภูมิใจในตัวเองได้ จากนี้คนคนนี้จะมีแค่คุณ เป็นพลังงานของคนกลัวภรรยาด้วยนะ นะคะ เขาเกรงใจคุณ เขาไม่ได้กลัว เขาไม่ได้กลัวพลังงานของคุณ แต่เพราะเขากลัวที่จะสูญเสียคุณ เลยจะยอมคุณ Happy wife Happy life Strength อยากบอกอะไรค่ะ พลังงานของชาวสิงห์กลับสู่ตัวตนเดิมแล้วนะคะ ตัวตนแท้ดั้งเดิมระหว่างโลก Between World ทิ้งตัวตนเก่าๆไพ่เดทจบลงไปนะคะ และ Universe มาค่ะ ไพ่จักรวาล The World โลกทั้งใบให้เธอคนเดียวนะ คุกเข่าก็ยอมจะให้ทำอะไร ชี้นกแล้วบอกว่าเป็นมังกรยังเชื่อเลยนะ The Lover ไพ่ของชาวมิถุนนะคะ รักกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว นี่คือรักสุดท้ายในชีวิต สุดท้ายท้ายที่สุดไม่มีใครอีกนะคะ Luxury ค่ะ Four of Cup เพราะคุณคือคนที่คู่ควร จากนี้ไปคุณไม่ต้องกังวลใจนะ คนรักของคุณนะเขาจะไม่นอกลู่นอกทางอีกแล้ว ไม่มีแล้วนะคะ ตัวเลือกทางเลือกหรือช้อยต่างๆ ไม่มี ไม่มีใครอีกแล้ว ใต้สำรับค่ะ Victory ค่ะ ชัยชนะและการประสบความสำเร็จมงลงนะคะ พลังงานชาวสิงห์ดีจังเลย นี่คุณผ่านเรื่องราวอะไรกันมาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ หลังจากนี้ไปคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของเขามากมายเลย เมื่อค้นพบสิ่งที่รักมนุษย์จะเริ่มตั้งใจใช้ชีวิตค่ะ เป็นเช่นนี้นะคะ โอเคก็ประมาณนี้นะคะ พลังงานที่ขึ้นมาของชาวสิงห์ลัคนาราศีสิงห์นะคะ คนที่มีพลังงานตรงกันนะคะ สนใจดูดวงส่วนตัวก็สามารถคลิกที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้ค่ะนะคะ แล้วเรามาอัปเดตกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ